สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านวันนี้ผมก็จะมาสอนเปลี่ยนชื่อที่มีรูปหมี หรือว่ารูปสัตว์ต่างๆ ปิดท้ายชื่อในเกม ฟรีฟาย เท่ๆนะครับทุกคน โอเคครับ ไม่รอช้าเราไปรับชมกันได้เลยครับทุกคน let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้า Google แล้วนะครับทุกคน เรามาพิมพ์คำว่าตัวอักษรพิเศษรูปหมีเลยนะครับทุกคนกดค้นหานะครับ โอเคครับเราก็จะมาเจอหน้าตาประมาณนี้นะครับทุกคนเรากดติ๊กเข้ามาที่อันแรกเลยครับทุกคน
หอบใจโซโซ
โอเคครับเราก็จะมาเจอตัวอักษรพิเศษมากมายนะครับก็จะมีรูปหมีบ้าง
มาวัดตะโก กราบหลวงพ่อรวย
รูปแมวบ้างรูปสัตว์ต่างๆนะครับทุกคน
การเงินมันติด ชีวิตมันป่
โอเคครับไม่รอช้าเราติ๊กเข้าไปที่รูปหมีนะครับทุกคน
ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ
กด คัดลอกเลยครับ
ลูกมันคนจน
โอเคครับ
ขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมฟรี Fire หลังจากที่เราคัดลอกรูปหมีเสร็จแล้วนะครับทุกคน
นับวันยิ่งจนแท้นอ
โอเคครับติ๊กเข้าไปตรงที่เปลี่ยนชื่อเลยนะครับทุกคน
ขอพรหลวงพ่อช่วยที
โอเคครับทุกคนชอบชื่อแบบไหนก็ตั้งชื่อแบบนั้นเลยนะครับทุกคนส่วนตัวผมเปลี่ยนแล้วนะก็จะหน้าตาประมาณนี้นะครับทุกคน
อำเภอภาชี อยุ ธยามุ่งมาด้วยใจ
โอเคเรามาลองตั้งชื่อแล้วก็ใส่ดูกันครับว่าเราจะใส่ได้หรือเปล่า
พระอาจารย์แก้วหลวงพ่อองค์ใหม่
โอเคครับผมจะพิมพ์คำว่าสมใจนะครับ
สานต่องานเต็มที
กดวางครับทุกคน
่
โอเคครับสิ่งที่ได้ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนเราก็จะได้ชื่อเท่ๆที่มีรูปหมีปิดท้ายชื่อ
อยู่ก็ร่มเย็น เบิ่งก็งามตามมหา เจดี ย์ เป็นศูนย์รวมใจภาชี
เท่ๆประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เป็นบุญที่ลูกได้มา
ยังไงผมก็ต้องขอขอบคุณคนที่ติดตาม
ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถา
อยู่ณตอนนี้แล้วก็ผมต้องขอขอบคุณ
บูชาหลวงพ่อ
อย่างยิ่งเลยครับทุกคนคนที่อยู่กับผมนะครับขอบคุณมากจริงๆครับทุกคน
นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอ สวมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา
ขอบคุณครับ
ปัดเป่าความจน